ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของ iCloud นะครับนะก็ iCloud เนี่ยก็แบ่งเป็น สอง รุ่นหลักๆนะฮะก็จะเป็นตั้งแต่ iPhone ห้า ถึง iPhone X แล้วก็ เอ็กซ์ เอส ถึง สิบสี่ Pro Max ณ ปัจจุบันนี้นะฮะ รุ่นที่ ห้า ถึง X เนี่ยเรายังสามารถ jailbreak ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานมันจะต่างกันออกไปกับรุ่น เอ็กซ์ เอส ถึง สิบสี่ Pro Max นะฮะทีนี้เรามาแบ่งกันได้ประมาณ สาม หน้านะฮะ หน้าแรกคือหน้าสวัสดีที่เราเจอกันแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็หน้าที่ สอง ก็จะเป็นหน้า iPhone Disable iPhone ไม่พร้อม หรือหน้ารหัสผ่านนะฮะ ผมรวมเป็นหน้าที่ สอง เลยนะฮะ เพราะว่ามันทำเหมือนกันหมดนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นหน้าที่ สาม ก็คือ iCloud ฝังไม่ว่าจะเป็น iCloud เทาหรือ iCloud ไม่เทาหรือ iCloud จางอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ iCloud ฝัง ผมแยกให้ สาม หลักอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับ ก็คือหน้าแรกหน้าสวัสดีนะรุ่น iPhone ห้า สี่นี่ผมไม่นับแล้วกันนะ iPhone ห้า ถึง iPhone X เนี่ย เราสามารถปลดได้นะครับ วิธีแรก วิธีหนึ่งนะ ก็คือการบายพาสนะฮะบายพาสแยกไปสองทางก็คือบายพาสแบบใส่ซิมกับไม่ใส่ซิมนะฮะแล้วก็วิธีที่สองคือส่งบิลปลดนะครับ คือผมขอข้ามเรื่องการระลึกชาติเลยนะ พวกแบบไปหาอีเมลหาอะไรเงี้ยนะนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันจะยุ่งยากละเพราะหน้าสวัสดีลูกค้าบางบางคนจำไม่ได้ แต่ถ้าจำได้ก็ลองนึกดูก่อนก็ได้ครับ ก็จะได้ทำขั้นตอนง่ายๆเนาะลองดูก็ได้ครับเผื่อเมลจำได้ไหมอะไรเงี้ยเราลอง login ล็อกอะไรดูนะอ่ะต่อไปวิธีแรกผมบอกไปแล้ว แล้ววิธีที่สามก็จะเป็นวิธีปลดล็อกโดยผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีหลักๆประมาณสามวิธีนะครับหน้าสวัสดีนะ ในส่วนรุ่น เอ็กซ์ เอส ถึง สิบสี่ Pro Max ทำได้สองวิธีนะ เท่าที่ผมแนะนำได้นะ วิธีหนึ่งไอ้เรื่องระลึกชาติเนี่ยผ่านไปเลยนะ แล้วก็วิธีหนึ่งสำหรับผมก็คือส่งบิลในกรณีที่เครื่องเป็นเครื่องของลูกค้าเอง แต่ลูกค้าจำไม่ได้ ให้ลูกค้าบัตรประชาชนเนี่ยไปขอบิลมาให้เรานะแล้วเราก็ส่งบิลให้เขาผ่านอีเมลผ่านขั้นตอน process เนี้ยก็ส่งให้ทาง Apple Apple ก็จะปลดล็อกให้เราโดยข้อมูลหายเราจะต้องล้างเครื่องนะฮะวิธีนี้ วิธีที่สองก็ส่งปลดผ่านเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมแนะนำท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะแต่ละราคาแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย มันจะปรับไปเรื่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องการหาเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เรื่องการเติมเงินเดี๋ยวผมจะไว้วันหลังเนี่ยนะน่าจะไม่ทันเพราะว่าเติมเงินแต่ละเว็บแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหน้ารหัสผ่าน หน้าไม่ใช้หน้า iPhone ไม่พร้อม ก็แยกได้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งอ่าแยกได้สองรุ่นเหมือนเดิม ขอโทษ ก็คือรุ่น iPhone ห้า ถึง iPhone X นะฮะหน้านี้เราสามารถดูดรหัสผ่านได้โดยใช้ สาม ยู ทู นะครับ ไม่ได้ดูดรหัสผ่านดูดอีเมลออกมาได้นะครับ ให้เข้าหน้าให้เข้าอ่า Diag Mode นะครับนะฮะหรือว่า RAM Disk นะฮะให้เราเข้า RAM Disk โดยใช้โปรแกรม สาม ยู ทู นะครับ เราใช้คำสั่ง read นะครับ มันจะมีข้อความไหลลงมาเลยนะฮะ read info เนี่ยเราจะเห็นหมดเลยว่าอีเมลลูกค้าอีเมลอะไรเบอร์โทรที่ผูกกับ Apple ไอ ดี เบอร์โทรอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะเราสามารถเอาอีเมลตรงนั้นไปกู้ข้อมูลคืนมาได้นะครับ เราโดยเข้าเว็บ iForgot นะครับ อันเนี้ยวิธีเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่ iPhone หก ถึงอ่า iPhone ห้า เลยอ่ะถึง iPhone X นะฮะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือการบายพาส วิธีนี้บายพาสจะไม่เสียตังค์นะครับ เราสามารถ ดูด backup ไฟล์ activation เนี่ยนะฮะในในส่วนของล็อกดาวน์เข้ามาเนี่ยมาเก็บไว้แล้วเราสามารถคลายออกได้ ก็คือบายพาสแบบใส่ซิมให้เขาได้เลยนะให้ลูกค้าได้เลยนะ โอเค ต่อไปก็เรื่องราคาก็แล้วแต่นะจะไปตั้งเท่าไหร่ อีกต่อไปก็เป็นหน้า หน้านี้เหมือนกัน ก็เข้าที่สามก็คือส่งปลดเซิร์ฟเวอร์ปลดถาวรนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น X แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ เอ็กซ์ เอส เนี่ยถึง สิบสี่ Pro Max เนี่ยไม่ได้ละ จะทำได้แค่เรา jailbreak ไม่ได้ หรือเข้าหน้าอ่า ramdisk ไม่ได้นะฮะ ก็ทำได้แค่ปลดถาวรกับส่งบิลนะฮะหลักๆมีแค่นี้แล้วก็อีกหน้าหนึ่งเป็นไอคาวฝัง ไอคาวฝังเนี่ยก็จะย้อนกลับมาในรุ่นของ ห้า ถึง อ่า iPhone X นะครับ ก็จะย้อนกลับมาเหมือนหน้ารหัสเลย สามารถ backup ได้ ลบไอคาวออกได้ กดลบไอคาวที่ฝังอยู่นะครับ ออกได้ หรือว่าจะ backup ไว้ก่อนก็ได้เผื่อลูกค้าไปล้างเครื่องนะ แล้วก็ เผื่อลูกค้าเนี่ยไปล้างเครื่องแล้วก็ ข้อมูลหายหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ติดหน้าสวัสดีกลับมาหาเราอีกรอบหวานเลย เราใช้ไฟล์ที่เรา backup ไปเนี่ย ข้ามหน้าไอคาวไปได้เลยนะครับนะ แล้วก็กดเราสามารถกดลบไอคาวที่มีอยู่ในเครื่องออกได้นะ แต่โดยพื้นฐานแล้วเครื่องจะยังติดไอคาวอยู่นะครับ ในหน้านี้นะ นะฮะ หรือว่าลูกค้าต้องการอัปเดตแต่ติดไอคาวฝังนะฮะเรา backup เลย backup เสร็จปุ๊บล้างเครื่องทิ้งเลยครับอัปเดตปุ๊บให้ข้ามรุ่นไปเลย แล้วเราไปพอข้ามเสร็จปุ๊บเราทำเหมือนเดิมแล้วเราก็คลายไฟล์ออก ให้ให้เครื่องเนี่ยเข้าหน้าหลักได้เข้าใจนะฮะโอเค ถ้าเป็นรุ่นในกรณีที่ไอคาวฝังตั้งแต่รุ่น iPhone ห้า ถึง iPhone X นะฮะแต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ ไอ เนี่ยถ้าไอคาวฝังเนี่ย เราอาจจะต้องส่งเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวนะครับหรือถ้ามีบิล หรือว่าลองดูหลาย ๆ อย่างนะครับ เข้าหน้าหลักได้เนี่ยมันมันซิกแซกได้หลายอย่างกดรูปกุญแจนะครับ ไปดูรหัสผ่านนะฮะเข้าที่ Chrome ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปดูรหัสผ่านได้อีกนะครับ เราไปดูรหัสผ่านที่มันใกล้เคียงกับเมลเขา หรือว่าเบอร์โทรเขาลองไปค้นดูในโน้ตเขาในรูปภาพเขาบางคนถ่ายไว้ในเครื่องแหละแต่ลืมว่าตัวเองถ่ายอะไรเงี้ยก็ลองดูครับลองหาหลาย ๆ ที่ในโน้ต ในรูปภาพใน Chrome แล้วก็การตั้งค่าจะมีรูปว่าพวงกุญแจนะครับ เราไปกดพวงกุญแจดู ลองดูสามสี่ step นี้นะครับบางทีเนี่ยอยู่ในเครื่องนั่นแหละฮะไม่ได้ไปไหนถ้าหน้าหลักหน้าหน้า หน้า หน้าหลักปกตินะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอ่ะ เออผมลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นรุ่น iPhone ห้า อ่ะหกเดือ iPhone หก ถึง iPhone X นะฮะ ถ้าในกรณีที่มาหน้าเข้าเมนูได้นะฮะ เรา backup ไปเลยแล้วเราล้างเครื่องแม่งเลยครับแล้วเสร็จแล้วเราไปดูว่า เครื่องเนี่ย ถ้ามันเป็น two factor นะฮะ มันจะให้ใส่รหัสผ่านหน้าจอเข้าไปได้ มันจะขึ้นด้านล่างในตัวสีฟ้าใช้รหัสเพื่อปลดล็อก iPhone นะเพื่อปลดล็อกนะฮะเรากดไปปุ๊บใส่รหัสหน้าจอหลุดปุ๊บหลุดถาวรเลยครับทีเนี้ยนะราคาเราไปคิดเอาเองเลยตาม rate แล้วแต่คนนะ เพราะว่าในการคิดราคามันก็จะมีต่างกันนะฮะบายพาสปลดถาวรนะฮะเลือกกันนะฮะประมาณนี้สรุปคร่าวๆอ่ะเรามาสรุปกันเลยนะครับ iPhone มีสามหน้านะฮะ แบ่งเป็นหน้าย่อยๆก็เป็นหน้าสวัสดี หน้าไม่ หนึ่งหน้าสวัสดีสองหน้าไม่ใช้หน้ารหัสหน้า iPhone ไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะฮะ สามคือหน้าเข้าเมนูได้สามหน้าแค่นั้นนะฮะแล้วแบ่งเป็นสอง gen gen ที่เจลเจลได้ก็จะมีตั้งแต่เจลได้ก็บายพาสได้ดึงข้อมูลได้ดูดข้อมูลได้แต่ต้องเป็นหน้าที่ไม่ใช่หน้าสวัสดีนะฮะเป็นหน้าที่หน้ารหัส แต่ก็ยังบายพาสแบบใส่ซิมได้นะ ในกรณีที่ แต่บายพาสมันจะมันจะต้องเสียตังค์ไงถ้าเป็นหน้าหน้าสวัสดีเนี่ยมันจะต้องใช้ iRemove นะฮะเพื่อที่บายพาสให้แบบใส่ซิมได้ แต่ถ้าเป็นหน้า เข้าเมนูหลักได้ หรือหน้า หน้า iPhone ไม่พร้อมหรือหน้ารหัสเนี่ย เราไม่ต้องเสียเงินนะครับ ใช้ไอ Unlock Tool สามารถบายพาสได้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย ก็จะเป็น iPhone X S ถึง สิบสี่ Pro Max อันนี้เนี่ย ทำได้แค่ส่งบิลกับปลดถาวรนะครับนะเดี๋ยวต่อไปผมจะไปพูดในเรื่องของการหาเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ ราคาปลดนะครับต่างๆนะครับ ว่าเราจะหาเซิร์ฟเวอร์ยังไง แล้วเราจะ ใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนดูราคายังไงอะไรเงี้ยนะฮะส่วนเรื่องการเติมเงินเดี๋ยวผมทำขอติดไว้ก่อนทำให้อีกคลิปหนึ่งนะ โอเค